วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปเมรุหลวงณพลับพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพว่าที่ร้อยตรีอารีสุวรรณจินดาข้าราชการบำนาญสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ว่าที่ร้อยตรีอารีสุวรรณจินดาเป็นบุตรของนายประมวลสุวรรณจินดากับนางละมุนสุวรรณสุภาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ที่จังหวัดพัทลุงสำเร็จการศึกษาด้านวรรณศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นิติศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตสาขายุทธศาสตร์การพัฒนาและดุษฎีบัณฑิตสาขายุทธศาสตร์การพัฒนาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ด้านประวัติการทำงานรับราชการที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จนเกษียณอายุราชการในตำแหน่งป่าไม้จังหวัดเพชรบุรีในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก และยังคงทำงานต่อในตำแหน่งหัวหน้างานศึกษาพัฒนาป่าไม้ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ว่าที่ร้อยตรีอารีสุวรรณจินดาเป็นผู้มีความรู้ความสามารถด้านการอนุรักษ์ดินและน้ำเคยปฏิบัติงานสนองพระเดชพระคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพลิกฟื้นพื้นที่ห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรีที่เคยเป็นป่าเสื่อมโทรมให้กลับมาอุดมสมบูรณ์มุ่งมั่นทำงานด้านอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติด้วยความเสียสละและจงรักภักดีเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่คนรุ่นหลังได้รับการยกย่องให้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านป่าไม้และระบบนิเวศจนวาระสุดท้ายของชีวิตซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สิริอายุ แปดสิบสาม ปี